ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมพอดีผมไม่สบายครับผมก็เป็นไข้ ก็ไข้น่าจะหนักอยู่ด้วยก็ขอโทษด้วยไม่ได้ออกมาพูดคุยทำงานเมื่อคืนก็ทำคลิปดึกๆครับผม อันนี้ต้นนี้ส่งให้พี่สาวพวกนี้นะครับผมต้นนี้นะดอกสวยๆเลยแล้วก็ผมจะให้กำแพงเศรษฐีไปก่อนต้นหนึ่งนะคุณพี่ก็เหลืออีกอยู่3ต้นสำหรับกำแพงเศรษฐีนะครับผม ก็ชุดนี้ก็ขอบคุณพี่ชายด้วยทางภาคใต้ครับผมก็จะมี เพชรบรรณาอยู่คู่หนึ่งนะ อันนี้ผมขายที่ 480 บาทรวมส่งทุกอย่างนะเพชรบรรณาคู่นี้ดอกกำลังสวยๆเลยอันนี้กีบเมนสวยด้วยต้นนี้ พอดีวันอาทิตย์มีงานประจำปีหมู่บ้านกำลังหาตังค์ทำบุญ ก็จะให้แม่ไปทำบุญเนาะก็ไม่เผื่อถ้าไงจะช่วยรับไปนะก็ร่วมสมทบในการทำบุญก็แล้วกัน แต่หากไม่ได้ขายก็คงไม่ได้ทำเพราะว่าตังค์ก็มีจำกัดก็ส่วนท่านไหนที่ไม่มั่นใจ ก็ไม่ต้องนะไม่ต้องผม คือผมจะถ้าโดนแบบนี้ผมไม่ไหวนะคือการรับซื้อไม้แล้วรับซื้อรับสั่งจองสั่งทำแล้วก็ไม่รับแล้วก็ มีการรับซื้อต้นตอหรือว่าอะไรก็ตามแล้วก็ต้นแม่พันธุ์ก็ตามแล้วก็ ขอ ยืนคืนหมายถึงว่าแคนเซิลขอคืนเงิน การให้เงินมามันก็หมายถึงว่าผมได้ขายแล้วใช่ไหมผมได้ขายแล้วผมต้องเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่นก่อนแล้วก็ การขอเงินคืนต้องใช้เวลานะผมก็นัดแล้วเนาะว่าคุยกันแล้วว่า ผมก็จะส่งให้ ไม่เกินสิ้นเดือนนะล่าอย่างล่าช้าก็คงจะสิ้นเดือนผมถึงจะหาเงินคืนให้ได้ก็เงินจำนวน 2,000 กว่าบาทมันก็ไม่ใช่มากมายหรอกแต่ว่าสำหรับบ้านผมเป็นจำนวนเงินที่มากชุดนี้ก็ส่งให้คุณพี่ด้วย4ต้นครับผมก็จะมี ชุดนี้นะอันนี้ของพี่สาวอันนี้มีต้นเดียวพี่สาวจะบอกอันนี้ผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์ให้1ต้น แล้วก็จะมีไม้พี่สาวให้ต้นใหญ่ด้วยนะพี่สาวแล้วก็แล้วมาดูอีกชุดนะ อันนี้อีกชุดหนึ่งของพี่สาวนะครับผมอีกที่ชั้นหนึ่ง รูปไม้สวยแล้วก็มีเฟอร์รี่มี หนวดหมึกมีอะไรด้วยแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็ของพี่สาวด้วยก็จะให้เจ้านี้ไปด้วย ไม้ใหม่นะขอย้ำว่าไม้ทำใหม่นะกิ่งยังสั้นอยู่กิ่งยังเล็กอยู่ก็ให้ อีกบางคนไปด้วย มีแหวนเพชรไปด้วยคือไม้ใหม่นะผมขอย้ำว่าเป็นไม้ที่ผมทำใหม่นะเพราะว่าผมทำการทำไม้ก็ วันต่อวันประมาณนั้นแหละนะทำไม้ผมไม่ได้ทำอะไรมากมายคือผมจะทำได้เท่าที่ทำ ผมไปทำงาน ที่ทำงานแล้วก็กลับมาผมต้องไปทำงานที่สวนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าที่สวนผมทำอะไรบ้างทำงานที่สวนแล้วก็ ดึกผมกลับมาทำบัญชมมาปลูกบัญชมมาเสียบบัญชม ก็มันจะ ยังไงไม่รู้ล่าช้านะ อันนี้ต้นนี้มีพี่สาวชอบเดี๋ยวจะเสียบไปให้อันนี้ไม้บางดอกจะมีอยู่8กีบบางดอกจะมี7กีบถ้าไม้สมบูรณ์จะมีอยู่ทั้งหมด11กีบนะทั้งหมดถ้าสมบูรณ์ตัวนี้เหลือต้นเดียวเดี๋ยวจะขยายพันธุ์ให้ อันนี้กำลังวุ่นอยู่ <laughs> พอดี มีงานประจำปีหมู่บ้านเคยทำทุกปีแหละแม่แกก็อยากทำแกก็ น้อยใจกลัวว่าผมจะไม่มีเงินทำ แกเคยทำแต่ว่ามันก็เงินมันก็ไม่มีแหละนะถ้าขายเพชรนาคู่นั้นได้480 บาทก็คงกับ แกรวบรวมทำให้แกได้แล้วก็เนี่ยไม้ผมจะทำกลางคืนนะผมจะปลูกตรงนี้แหละ เดี๋ยว จะบอกว่าผมไม่ทำงานแล้วไปรับไม้ที่ไหนมาขาย ไปเอาไม้เขามาขายแล้วก็ แบบนั้นแบบนี้ต่างๆนานาก็พูดกัน ช่องผมมันมีการรับชมแค่100 กว่าท่านเองก็อะไรจะมากมายขนาดนั้นนะ การสั่งจองไม้ไม่มั่นใจไม่ต้องสั่งไม่ต้องซื้อนะ เพราะว่าการคืนเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยังไงล่ะ ถ้าผมมีเงินคืนมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ เนี่ยผมก็เสียบเองทำเองทั้งหมดนั่นแหละปลูกเองทำเองทั้งนั้นแหละนะก็ถามอะไรผมก็บอกว่าทำแบบไหนทำยังไงการเสียบชมยังไงให้ติดทำยังไงให้อะไร แต่ผมไม่มีเวลาทำหรอกผมต้องไปทำงานด้วยผมต้องดูแล แม่ดูงานบ้านอะไรไปทุกอย่างด้วย เชิญชมผมบอกหลายครั้งว่าเชิญชมผมไม่สวยไม่สมบูรณ์เพราะว่าผมบอกว่าเชิญชมก็ทำแบบบ้านๆไม่มีการใช้สารกระตุ้นไม่มียาใดๆทั้งสิ้นปลูกผมก็ยังใช้ดินธรรมดาธรรมดาปลูกเลยเนี่ยเห็นไหม ดินแบบนี้เนี่ยผมจะไปเอา ถ้าเอาผมไปเปรียบเทียบ ผมบอกหลายครั้งแล้วว่าลูกค้าชอบเอาผมไปเปรียบเทียบนะลูกค้าที่ดีมีเยอะนะลูกค้าที่ไม่ดีก็มีอันนี้พูดตรงๆนะชอบมาเปรียบเทียบจังเลยว่าสวนนั้นนะร้านนั้นเขาไม้สวยไม้โตอย่างนั้นอย่างนี้เขา entertain ลูกค้าดีมาก บริการหลังการขายอะไรพูดกันไปอันนั้นมัน คือ เราชอบที่ไหนเราก็ซื้อที่นั่นอันนี้เรื่องจริงนะผมก็ยังเคยแนะนำบอกว่าการซื้อต้นไม้นั่นเราไปดูช่องไหนที่มีการรับชมเยอะๆช่องนั้นไม้จะมีคุณภาพ เราต้องไปซื้อไม้จากช่องที่เขาแนะนำหมายถึงว่าที่เขานิยม ไม้ถึงจะมีคุณภาพของผมมันเป็นไม้ที่ไม่มีคุณภาพผมก็บอก ทุกครั้งนะบอกหลายครั้งนะให้ที่ผมพูดให้ฟังอ่ะ แล้วท่านที่ช่วยเหลือผมก็ขอบคุณผมก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่ท่านที่ใจดีท่านก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ท่านที่คอยว่าก็ไม่รู้จะว่าไปทำไม ผมไม่ใช่ว่าขายร่ำรวยอะไรผมก็หากิน ก็กับคำพูดที่บอกว่าผมหากินรายวันหากินไปวัน หาโกหกกินไป หลอกลวง อันนั้นก็สุดแล้วแต่นะผมก็ทำแบบนี้แหละนะ ซื้อผมก็ขายไม่ซื้อจะทำยังไงได้ล่ะผมจะไปบังคับให้มาซื้อได้ยังไง บางครั้ง ทำงานมาเหนื่อยๆเจอปัญหามากมายยังมาโดนด่าโดนว่าอีกผมก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะอันนี้ก็คนนะมีหัวใจเหมือนกัน ครับผมขอชี้แจงนะพูดตรงๆเลยเดี๋ยวการคืนเงินมันก็ไม่มากแต่ว่า ก็เร่งรัดผมไม่ได้นะผมว่าผมไม่มีเหมือนกัน ก็เดี๋ยวผมจะพยายามดิ้นรนหาให้จนได้แหละแต่ให้ผมไปยืมใครมาใช้ให้ผมก็ไม่ยืมหรอกผมก็จะ หาขายแบบนี้แหละ ก็รวมให้ ก็ผมมาเท่านี้แหละบ่นมากแล้ว บ่นจนจะเอาให้หายไข้เลยเดี๋ยวผมจะไปทำงานก่อน เมื่อวานผมขาดงานเลยนอนจมเลยขาดงานก็เดี๋ยวตอนเย็นเลิกงานมาผมจะเริ่มถอนแล้วก็จะส่งให้ก็น่าจะ หนึ่งท่านสองท่าน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดท่านแปดท่านก็อยู่ที่ประมาณ10กล่องนี่แหละนะครับผมก็ขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณครับแล้วก็สวัสดีครับผม